ใจให้คนไกลบ้านนะคะ พี่น้องเอ๋ยทุกข์เพิ่นว่าบ่ดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานเด้อถ้าท้อถ้าแท้ก็ให้กลับมาบ้านเฮาเด้อบ้านบ่ได้เซาเขาบ่ได้ซื้อ กอหน่อไม้ที่เรามาเก็บนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆบริเวณกอหน่อไม้ไปก่อน มีปลวกก็ต้องมีเห็ด กะสิไปหาหน่อไม้ เรามาหาหน่อไม้ไปแกงกันนะคะ เราก็จะแกงหน่อไม้วันนี้ หน่อไม้เยอะแยะมากมาย อันนี้ปลูกอยู่หลังบ้านนะคะ อันนี้บ้านทุ่ง หน่อใหญ่ แต่เราก็จะไม่เอาหน่อไม้ชนิดนี้ อันนี้ก็คือหน่อไม้ หน่อไม้นะคะ แต่เราจะไม่เอาหน่อตัวนี้ไปแกง เราจะไปเอาหน่อไม้ไผ่เลี้ยงไปแกง มันจะได้อ่อนๆแล้วก็อร่อยอร่อย เดินทางต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือ บ้านทุ่ง บ้านทุ่ง ไม้สักขนาดใหญ่มาก เราจะมาหาหน่อไม้กัน มานะคะ มา วันนี้เราจะแกงหน่อไม้กินเที่ยง มาดูหน่อไม้ที่เราจะเก็บไปแกง เราเจอแล้วกอหน่อไม้นี่เราจะใช้หน่อไม้ชนิดนี้นะคะ ไปแกงเพราะว่ามันอ่อน แกงออกมาก็อร่อย หน่อไม้ไผ่เลี้ยง เลยเต็มกอเลยค่ะ เต็มกอ อู้ยมีแต่ ยาวๆนะคะ เราก็จะเอา ทีละหน่อ เราอยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้ เราก็กินหากินตามป่า นะหน่อไม้นะ จะได้อร่อย แกงจะได้อร่อยนะคะ จะเอาขนาดนี้ เนี่ยนะคะ หลังจากหน่อไม้ที่เราหามาได้แล้วก็นำมาปอกเปลือกแล้วก็ทำให้มันมีขนาดเล็ก แล้วก็นำมาต้มให้มันจืด ในขณะที่เรารอให้หน่อไม้รสจืดหรือหายขม แล้วก็เตรียมผักรอนะคะ ผักที่จะใช้แกงใส่หน่อไม้ เห็ดขาวนะคะ เห็ดฟาง เห็ดหูหนู บวบ ฟักทอง ผักสะแงะนะคะ แล้วก็ผักสะแงงนานะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะเป็นผักรวมในถาดนี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ รอให้หน่อไม้จืดก่อนแล้วเราค่อยแกง นี่คือข้าวเบือ ภาษาอีสานเอิ้นข้าวเบือ พอเราโขลกเสร็จแล้วเราก็เทน้ำใบย่านางลงผสมนะคะ เพื่อให้มันละลายนะคะ ข้าวเบือที่เราโขลกกับพริกให้มันละลาย เมื่อหม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปให้หมดนะคะ รวมทั้งฟักทองด้วย บวบและผักสะแงงสะแงะเราจะใส่ทีหลังนะคะ ผักพวกนี้จะสุกเร็วนะคะ ไม่ให้มันเปื่อย เพื่อความนัวสูตรของเราก็จะใส่หมูบดลงไปนะคะ ลงไป เพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น เมื่อปรุงรสได้ตามใจชอบแล้วก็ใส่บวบลงไป ตามด้วยผักสะแงะและผักสะแงง เสร็จเรียบร้อยกลิ่นหอม นี่คือครัวเฉพาะกิจของเรานะคะ ตุลา ชาแนล ครัวทุ่งนา บ้านทุ่งนาเรา